สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ random คลิปส่องนะ ถึงคิวชาวคลิปส่องกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ คนที่คุณเข้ามาส่อง ตัวคุณเองเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขออภัยถ้าเสียงผิดปกติไปนะคะแม่หมอก็ เป็นไข้หวัดนะคะ <coughs> แต่หายดีแล้วแหละ แต่แค่แบบเสียงยังไม่กลับมานะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ เป็นเสียงอีกคนนึงไปเลยอะเออ ทุกคนคิดว่าเสียงเหมือนแม่หมอกระต่ายไหม ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณนะเป็น King of Swords นะคะ มีความวิตกกังวลใจหรือนอนไม่หลับอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าคิดมากคิดเยอะไหมความมันเป็นเรื่องของความคิด แต่โดยปกติแล้วเหมือนคุณกลางคืนน่ะคิดเยอะ นอนไม่ค่อยหลับ หรือเป็นอาการแบบนอนไม่หลับก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าวางแผนเยอะ ชีวิตมีความแบบอยากไปข้างหน้า อยากพุ่งไปสู่โอกาสข้างหน้าอะไรเงี้ย หรือ แต่ว่าตอนกลางวันอ่ะ คุณก็ดูดีนะ คุณก็ happy นะ happy มีความสุขดี ใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ว่าอาจจะนอนน้อยไปสักหน่อย เพราะว่าเหมือนกับไอเดียมันบรรเจิดอะแล้วคุณก็เลยแบบคิดเยอะคิดมากนะคะ อืม คิดไปไกล คิดเรื่องราวของคนที่คุณ คนที่อยู่ในหัวคุณ หรือว่าคิดเรื่องราวของชีวิตของคุณเองก็ได้นะ อ่ะ ขออีกสักสองใบซิพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้าง พักผ่อนนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้พักผ่อนเนาะ เดี๋ยวจะเป็นไข้ไม่สบายเหมือนแม่หมอนะคะ อืม เดี๋ยวเอ่อการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะนำพาซึ่งอาการบาดเจ็บนะคะ การนอนไม่หลับไมเกรนนะคะ หรือว่า เอ่อไม่สบายได้เกิดเป็นความทุกข์ได้นะ อืม อะไรที่เราหวังไว้นะคะ ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ให้จักรวาลเขาทำงานให้กับเราดีกว่านะคะ วางวางจิตวางใจเอาไว้เนาะ เป็นกลาง let go นะคะ ปล่อยไปอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องไปควบคุมมัน สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือตัวตนของเรา เนี่ยไอ้สิ่งนี้แหละที่เราควบคุมได้ก็ กลับมาโฟกัสที่ตัวเรานะคะ แล้วเราจะมีความสุขนะอ่ะคราวนี้มาดูตัวเขาดีกว่านะคะ คนที่เรามาส่องถึง ตัวเขาเป็นใครได้บ้างนะ ตัวเขามีพลังงานยังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของเขาหน่อย พลังงานเขาเป็น The Hermit นะ เขาเงียบมากเลยใช่ไหม เขาไม่คุยกับคุณหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่าเขาเอ่อปล่อยปล่อยคุณไปแล้วเนี่ย ไม่นะคะ ตัวเขาเน่ะยังไม่ได้ปล่อยคุณไป ถ้าคุณยังคุยกันอยู่หรือว่าคุณยังรู้สึกถึงกันได้อยู่ ตัวคนคนนี้ยังไม่ได้ปล่อยคุณไป แต่ตัวเขาก็มีสิ่งอื่นที่เข้ามา สิ่งอื่นที่จะต้อง balance สิ่งอื่นที่จะยังรักษาไว้ในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาไปเลือกนั่นแหละเนาะ คราวนี้มาดูความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของเขาหน่อย คนคนนี้เป็นธาตุดินได้นะคะ อืมธาตุดินขึ้นมา มีความค่อนข้างที่จะมั่นคงในเรื่องของความคิดและ เริ่มคิด เริ่มไตร่ตรอง เริ่ม ตกผลึก แต่ความสัมพันธ์ของเขาณตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับ ไม่แน่ใจจะเลือกทางไหนนะ อืม แต่แน่นอนว่าคนคนนี้รักใครสักคนแหละนะคะ มีความรักอยู่ในใจ หรือคนที่เขาเลือกนะ ก็คือคนที่เขารักนั่นแหละนะ แต่ว่ามันมีสองทางมาให้ต้องเดินแหละ มีอะไรให้ต้องตัดสินใจ แต่คนคนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ มองว่าความสัมพันธ์เขากับคนของเขาเนี่ยนะคะ กำลังพยายามที่จะประนีประนอม พยายามที่จะทดลองทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะ <coughs> แล้วตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ ตัวเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาดูความรู้สึกของเขาหน่อย เขาส่องคุณอยู่นะคะ อืม แต่เวลาที่เขาเจอคุณเห็นคุณเนี่ย อารมณ์ของเขามันก็จะพลุ่งพล่านเนาะ เป็นเหมือนเด็กอะ อยากเอาแต่ใจ แล้วก็หึงคุณด้วยนะ ยิ่งมองคุณผ่านโลกโซเชียลนะคะ เสียดายเสียใจนะคะ อ่ะ ตัวเขาอ่ะอาจจะไปเลือกอีกคนนึง พอเลือกคนนี้แล้ว ก็รู้สึกหวง รู้สึกห่วง รู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึกเสียดายคุณ อดที่จะส่องไม่ได้ อดที่จะไปมองตามหาคุณไม่ได้ ทั้งที่ตัวเองก็มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ก็คือความสัมพันธ์นี้ที่เขายังไม่ตัดสินใจ เขาอาจจะกำลังตัดสินใจก็ได้นะคะ ว่าจะไปต่อความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ หรือว่าหยุดพอแค่นี้ แต่ที่ชัดๆคือเขารักคนคนนี้ คนที่เขาไปเลือก แต่กับคุณเนี่ยก็มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะ อืม มันเป็นเรื่องของ passion นะคะ ความสัมพันธ์ของเขานะคะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนหนึ่งเนี่ย หลังจากนี้จะเป็นยังไง จะมีการทำอะไรที่มันแบบรวดเร็วอะ เป็นเรื่องของความผูกพันนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็รักกันนะ แต่ความรักทุกๆวันมันก็ผูกพันกันไปเนาะ อยู่กันไปผูกพันกันไปนะคะ เหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเขาคะ มันมีทางเลือกเข้ามา มีตัวเลือกทางเลือกนะคะ อืม อยากจะปลดปล่อยอยากเป็นอิสระออกมา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะรักกันแต่ว่าอยากเป็นอิสระนะคะ มีพลังงานบางอย่างที่ขึ้นมาตรงกับคุณนะ เขาคือ Queen of Swords คุณคือ King of Swords คือถามว่าคนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ย รู้สึกยังไง มันเป็นความรักแหละ ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นอะไร เขารักกัน เขามีความรู้สึกที่ดีให้แก่กัน แต่คนนึงรักมากกว่าอีกคนนึงหรือเปล่าไม่รู้ แต่คนนึงรักมากกว่าแต่ไม่พูดหรือเปล่า อีกคนนึงก็ขี้งอนนะคะ อืม น้อยใจในความสัมพันธ์ ดูไปแล้วก็ต้องคอยง้อคอยงอนกันตลอดเวลา อืม แต่พอนึกถึงความสัมพันธ์ที่มีกับคุณเนี่ย ตัวคนคนนี้เนี่ยมีแรงที่แบบ เขาอาจจะเด็ดขาดกับคุณ เด็ดขาดกับคุณไปแล้ว ไม่ว่าจะคำพูดหรือการกระทำใดๆ ตัวเขาเองก็มาเสียใจเอง เขารู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดกับคุณ แต่กับคนคนนี้เขารู้สึกว่าต้องคอยง้องอนตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่คนละความรู้สึกเนาะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์ของเขาในอนาคตจะเป็นยังไงกับคนคนนี้เนี่ย ดูเหมือนจะมีการเปิดออปชันนะคะ มี มีอะไรที่จะต้องกลับมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อยากจะเป็นอิสระ หรืออาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ อืม ความสัมพันธ์ของเขากับคนคนนี้จะเป็นยังไงในอนาคตอีกค่ะ เอามาแล้วอะ ความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะมันเป็นความรัก แต่ไม่แน่ใจว่ารักอันเนี้ยจะไปให้ใคร เพราะดูแล้วเขาเหมือนมีตัวเลือกทางเลือก อ๋อโอเค เอ่อเขาอาจจะมีการตัดสินใจนะคะ ในการ commitment ผูกมัดผูกพัน หรือตัดสินใจที่จะทำอะไรให้มันถูกต้อง ความถูกต้องเนี่ยไม่แน่ใจว่าถูกต้องในลักษณะที่ว่าเขาอยากไปต่อหรือว่าออกมาเพื่อรู้ใจตัวเอง แล้วไปทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ อืม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ที่เขาไปเลือกคะ เขารู้สึกว่าผูกพันกันมานะ เป็นคนที่เขาเลือกแล้วนะคะ อืม อยากนำพาความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้า แต่เลือกแล้วเนี่ย เป็นเลือกในลักษณะที่ว่าเป็นทางรักทางเลือกอยู่เลยอะยังเปิด option อยู่ ตัวคนคนนี้อาจจะคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ หรือก็ก็ยังคุยกับคุณอยู่ด้วยเช่นกันนะ อืม ถามว่าความสัมพันธ์นี้เขาอยากไปยังไง ก็อยากให้มัน เป็นไปอย่างที่คนอื่นบอก ว่าต้องเป็นแบบนี้สิ เป็นแบบนั้นสิ ความสัมพันธ์ต้องไปอย่างนี้ อายุเท่านี้แล้วแต่งงานได้แล้วมีลูกมีเต้าได้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขาเลือกเลือกตามสัญชาตญาณของ สังคมของเขาที่บอกเขาว่าต้องเป็นยังไง อืมเขาค่อนข้าง expect กับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ หวังที่จะได้แต่งงานหวังที่จะได้มีครอบครัว แต่คราวนี้เรามาดูกันอะไรที่ทำให้เกิดสถานการณ์นี้ อะไรที่ทำให้เขาเกิดสถานการณ์นี้ที่มีความรู้สึกกับคุณแบบนี้ หรือว่ามีการเปิด option แบบนี้ อะไรที่ เขารู้สึก อืม แรงกดดันจากครอบครัวไหม การอยากเป็นคนในครอบครัว การที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือคนคนนี้ขี้ค่อนข้างขี้เหงานะคะ อยากให้คนเอาแต่ใจ อยากให้คนเข้ามาอยู่ใกล้ๆ อยากมีที่ปรึกษา แต่จริงๆแล้วเขาก็มองหาอย่างอื่นน่ะ เขารู้แหละว่าการเป็นครอบครัวมันดี การผูกมัดผูกติดมันดี การทำแล้วประสบความสำเร็จคนอื่นมองเข้ามาแล้วชื่นชมว่าความสัมพันธ์เขามันดีงาม แต่ว่าลึกๆภายในใจคนคนนี้เนี่ย โดดเดี่ยวเดียวดาย นะคะ คนที่ให้คำปรึกษาก็ปรึกษาไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งมันคนละเขารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับทัศนคติของเขา อืม เป็นความรักที่รักนั่นแหละ แต่มีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายเยอะจนเกินไป เช่นครอบครัวของเขาเพื่อนของเขาสังคมของเขานะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย กับคนที่เขาไปเลือกไม่ได้เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ เลือกเพราะด้วยคนอื่นบอกว่าเออเหมาะสมกัน เลือกเพราะด้วยคนอื่นบอกว่าเออดี คนนี้แหละดีอะไรเงี้ย เป็นการไปกันแบบ กองกองเชียร์ส่งเสริมนะคะ อืม แต่ตัวเขาเนี่ยมี Five of Pentacles อ่ะมาดูกันว่าทำไมเขาเป็น Five of Pentacles นะคะทำไมเขารู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่เขาก็มีผู้คนมากมายอยู่รายล้อมเขาค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาไม่ได้ เขาทำตามใจตัวเองไม่ได้ มันมีอุปสรรค มันมีข้อผูกมัด มันมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายในความสัมพันธ์นี้ที่เขาไปเลือกนะคะ แต่เขาเลือกเพราะว่าคนอื่นเชียร์ไง อืม แต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆลึกๆในใจไม่ได้ สิ่งที่เขาลึกๆต้องการในใจคือ passion ค่ะ เขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็น pas มันมี passion มันมีแรงปรารถนา มันมีแรงดึงดูด ซึ่งพอพูดถึงแรงดึงดูดอ่ะ มันขึ้นที่คุณ แรงดึงดูดของเขาอยู่ที่คุณ ไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้ แต่ความสัมพันธ์นี้ดีงามนะ ไม่ได้แปล ไม่ได้บอกว่าคนที่เขาไปเลือกจะไม่มีเสน่ห์หรือว่าไม่อะไร สวยแหละ งามแหละ ดีแหละ ดีพร้อมด้วย ดีมากด้วย ครอบครัวเห็นด้วย แต่สิ่งที่คนคนนี้ต้องการลึกๆในใจนะคะ คือแรงปรารถนาแรง passion เป็นความรักที่มี passion ซึ่งมันเกิดขึ้นแค่กับคุณอ่ะ มันเลยทำให้เขาอยู่ตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้เติมเต็ม มันอบอุ่นแหละ มันอบอุ่น มันเป็น safe zone แต่สิ่งที่ต้องการมันไม่มีนะคะ อืม เขารู้สึกว่าเขาเป็น dead meat อะ เขาเป็นเนื้อก้อนเนื้อที่ไม่มีความรู้สึก ตอนที่เขาอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว เขาอธิบายตัวตนของเขาไม่ได้ เขาเป็นตัวเองไม่ได้ เขากลัวว่าคนอื่นจะยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เขามีอยู่ในใจ สิ่งที่เขามีอยู่ในใจก็คือแรงปรารถนาในเรื่องของความรักที่มันมี passion นะ คนคนนี้อาจจะชอบเซ็กนะคะ ชอบเอ่อ skinship ชอบ intimacy คือการมีความรักที่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็มีการถูกเนื้อต้องตัวกันแบบนั้นให้ความรักความอบอุ่นกันด้วยด้วย skinship ประมาณนั้น คนคนนี้ชอบแบบนี้ แต่อาจจะด้วยเพราะสังคมเขาเขาเขาอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอาย แต่คนคนนี้ก็ปฏิเสธตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองต้องการแบบนี้ แต่ก็รักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง ก็เลยอาจจะต้องเนาะไปเลือกความสัมพันธ์ที่คนอื่นแนะนำมาให้นะคะ แต่ใจจริงๆเขาไม่ได้ผูกมัดขนาดนั้น แต่อยากทำแหละ อยากทำให้มันถูกต้อง อยากรู้ว่าทำแล้วมันจะดีอย่างที่คนอื่นว่าไหม อืม แต่ใจลึกๆก็รู้ว่าตัวเองไม่ใช่ ไม่ใช่คนแบบนั้น ตัวเองเป็นคนแบบนี้ ชอบที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มันเซ็กซี่เร่าร้อน ความสัมพันธ์ที่มันเป็น passion คู่ของเขาคนของเขาอาจจะไม่ชอบเรื่องบนเตียงนะคะ คนคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ถูกเติมเต็ม อืม อะไรที่เขามอง look forward ไปข้างหน้าคะ อะไรที่คนคนนี้ look forward ไปข้างหน้าคะ เขามองเห็นถึงความลำบากอะ เห็นถึงภาระ เขาอาจจะคิดหรือตระหนักก็ได้นะ ความต้องการของตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ แต่สิ่งที่เขามองไปข้างหน้า เขาก็มองเห็นว่ามันเป็นภาระ หรือเขามองเห็นว่า ตัวเขาอะมีภาระ อืม เขามีภาระแล้ว แล้วก็ต้องรับผิดชอบ มีอีโก้ มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบก็คือรักษาหน้าตาของครอบครัว รักษาหน้าตาของวงตระกูลอะไรประมาณนั้นนะอืม คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งในตัวตนของตัวเองสูงมากนะคะ สิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่เขาได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ กลับกัน ความรักมันเกิดขึ้นได้เมื่อต่อเมื่อที่คนแบบช่วยกันเชียร์ช่วยกันแบบบอกว่าเออนี่มันดีมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกคนเห็นด้วยมันก็เลยดูง่ายเนาะ อืม แต่ว่าความรักอย่างเดียวมันก็ไม่เติมเต็ม สำหรับคนคนนี้อะนะ แต่คนอื่นก็แต่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ที่คุณเข้ามาดูอะคือเขาไม่ได้เติมเต็ม เขามีภาระเขามีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบเยอะมาก อืม เขาก็เลยอาจจะเลือกที่จะไม่เลือกความสัมพันธ์ที่ ที่มี passion นี้หรือเปล่าที่มีกับคุณนะคะอะไรที่เขา look forward อีก อืมเขาอยากให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้า ต้องการความมั่นคงในชีวิต ประมาณนั้น นะคะอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน หรือว่าจะเอาอีกสักสามใบอ่ะขอบทสรุปของความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ ระหว่างคุณกับเขา ระหว่างคุณกับเขาหรือเราสามคนเนี่ย ความบทสรุปจะเป็นยังไงคะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันไปแล้วหรือว่า เขาพยายามเอาตัวออกห่างเนี่ย ความหมายคือเขาอยากจะ เขาอยากจะเห็นความสัมพันธ์ของเขาที่มันชัดเจนกว่านี้ หรือถ้าเขาทำตัวออกห่างเหินห่างไม่ติดต่อมาแล้วเนี่ย ความหมายก็คือเขา เลือกที่จะอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันถูกต้อง อยากให้ทุกฝ่ายแฮปปี้ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเหมือนกับแฮงตัวเองเอาไว้ก่อน เลยยังไม่มีการกระทำใดๆในความสัมพันธ์เนาะอ่ะคราวนี้มาดูไพ่แนะนำกันดีกว่า ไพ่แนะนำคุณว่าอะไรคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณเกี่ยวกับคนคนนี้ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณเกี่ยวกับคนคนนี้บ้าง ไพ่อยากจะแนะนำอะไร Reconciliation Express your love Law of attraction อ่ะ คือก็คือไพ่ก็แนะนำไพ่ไม่ได้แนะนำให้คุณไปแย่งของของใคร แต่ไพ่แนะนำให้คุณเป็นตัวตนของตัวเอง ปรารถนาที่จะรัก ปรารถนาที่จะชอบ ปลดปล่อยความรักความรู้สึกแสดงออกนะคะ อันเนี้ย ตรงนี้แหละที่จะดึงดูดคนที่เป็นคนของคุณจริงๆ คนที่เป็น past life เป็นคนเป็นคนที่เป็นของคุณอะ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้หรือคนเก่าๆในชีวิตของคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่มาจากอดีตชาติก็ได้ จะมีการ reconciliation นะคะ Someone from your past is or will be returning to your life soon คนเก่าๆในชีวิต หรือคนในอดีตชาติจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรโฟกัสคือความสุขของตัวเอง ทิ้งความทุกข์นี้ไปซะ ความกังวลใจกับความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปซะ ถ้าเขาเป็นคนของเราเขาจะวนกลับเข้ามา เพราะมันยังมีแรงดึงดูดนะคะ เขาจะกลับมาด้วยแรงดึงดูดที่คุณมีอ่ะ เนี่ย คุณเป็นแหล่งรวมพลังงานที่ดีอ่ะ ไพ่ The Sun อ่ะ พระอาทิตย์อ่ะ พระอาทิตย์เขาสามารถสร้างกระแสไฟได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็น The Sun คุณได้ไพ่ The Sun มาแล้วนะ จงใช้ให้จงใช้มันให้เกิดประโยชน์นะคะ สร้าง law of attraction ก็คือดึงดูดเข้ามา ใครที่โหยหาว้าเหวเนี่ย คนคนนี้รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า รู้สึกเหน็บหนาว เขาตามหาไพ่ The Sun The Sun นี่แหละจะดึงดูดเขากลับเข้ามานะคะ แต่ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่คุณทำตัวคุณเองทำให้ดี เมื่อถึงเวลาจักรวาลจะจัดให้นะคะ ไม่ต้องไปรีบร้อนกระตือรือร้นหรือว่าเอ่อต้องไปแย่งเขาหรืออะไร แค่ทำตัวเองให้ดูดี มีความสุขในชีวิตก็พอ แล้วแรงดึงดูดเหล่านั้นน่ะจะดึงคนที่เป็นของคุณนะคะ กลับเข้ามาเองนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ